สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องสำอางในปีผ่านๆมาที่เราได้ซื้อแล้วก็ได้ทำการทดลองแต่งมาตลอด จนถึงสิ้นปี 2013 ว่ามีอะไรบ้างที่เราใช้แล้วดีเราใช้แล้วชอบ และบางอย่างก็ไม่ค่อยดีสำหรับตัวเอง มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยเอามาบอกกันว่า เพราะว่า เครื่องสำอางบางตัวบางทีมันอาจจะดีกับเรา แต่อาจจะไม่ดีกับคนอื่น อันนี้ก็คือหลายคนรู้กันอยู่แล้ว จะเป็นคนที่มีผิวผสมค่อนข้างไปในทางแห้ง ก็คือจะอยู่กลางๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเป็นคนที่มีผิวแพ้ค่อนข้างยาก หรือแพ้เครื่องสำอางน้อยมากนั่นเองก็เลยมีโอกาสที่จะได้ ทดลองได้หลายยี่ห้อหน่อย เราจะมาพูดถึงเรื่อง ผลิตภัณฑ์ ทำความสะอาดเครื่องสำอางกันก่อน เริ่มจาก ตัวนี้ Bioderma สีชมพูสำหรับผิวแพ้ง่าย เขียนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เราใช้แล้วสักพักหนึ่งมันไม่ทำให้ผิวเราแห้ง แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเรามัน เครื่องสำอางถูกเช็ดออกไปได้ง่าย ไม่แสบผิว อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อน้ำของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเบา แต่ทำความสะอาดได้ดี Bioderma ตัวนี้เราจะใช้ตอนที่ แต่งหน้าวันไหนที่แต่งหน้าค่อนข้างเบา เพราะว่ามันจะเช็ดออกง่าย ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะ ส่วนตัวที่2 ตัวนี้เป็นของ L'Oreal เนื้อ ครีมเนื้อน้ำของมันจะมี2ส่วนก็คือจะเป็นน้ำมันส่วนบน แล้วก็เป็นน้ำส่วนล่าง เวลาใช้ก็คือเขย่าให้มันเข้ากัน ตัวนี้จะเป็นสำหรับ waterproof ด้วย ตัวน้ำมันน่ะมันจะทำให้เช็ดเครื่องสำอางออกได้ง่าย ลดการเสียดสีระหว่างสำลีกับผิวของเราไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นก็คือส่วนตัวเราจะไม่แสบจะใช้ ในวันที่แต่งหน้าค่อนข้าง สูงขึ้นมาหน่อยก็คือค่อนข้างหนาขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะเช็ดออกได้ง่ายได้ดี พอสมควรรวมถึงมาสคาร่าที่เป็น waterproof ด้วย ส่วนตัวที่3ที่คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะ เพราะว่าเราเป็นคน ที่ผิวแห้งด้วยในบางครั้งแต่งหน้าค่อนข้างเยอะด้วย ก็คือจะเป็นตัวนี้ Johnson Baby Oil เมื่อก่อนสรรหา ผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอาง เยอะมากใช้มาหลายยี่ห้อเสร็จสุดท้ายแล้วก็มาเจอตัวนี้ซึ่งอยู่ใต้จมูกแท้ๆก็คือเป็นน้ำมันธรรมดา แล้วเช็ดเครื่องสำอางออกได้ดีมาก แล้วตัวน้ำมันของเขาก็จะทำให้ ผิวเราอะ ค่อนข้างดีอะคิดว่านะ มันไม่ทำให้ผิวแห้งไง แต่ว่าเวลาล้างน้ำเวลาล้างเขาออกเนี่ยตอนเราต้องล้างให้สะอาดด้วยน้ำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดล้างน้ำมันไม่ออกเนี่ย มันก็จะเป็นสิวด้วยเนี้ย เราชอบตรงที่ว่าเช็ดเครื่องสำอางออกได้ง่าย ในวันที่เราแต่งหน้าค่อนข้างหนาจัดๆเนี่ย waterproof ทั้งหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเช็ดออกได้ไวกว่าตัวอื่นที่เราใช้มา ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาเช็ดหน้า แต่ว่าเราซื้อมาในเรื่องของบำรุงผิว ซะมากกว่า ตัวนี้เป็นน้ำมันเลย จะใช้ ในเรื่องของรอยแผลที่อยู่บนหน้าจุดดำๆจากสิว มันจะช่วยให้รอยแผลเนี่ยหายไป ได้ไวกว่าปกติ ตัวแล้วจะซื้อมาใช้ ทารอยแผลเป็น จากการผ่าตัดด้วย มันจะทำให้แผลเป็นอะยุบลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหายไปเลยนะ แล้วอีกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาด้วยก็จะใช้ในเรื่อง บำรุงผิวหน้าบางครั้งก็คืออย่าง ตอนที่ไม่สบายเนี่ย เราไม่ได้ดูแลไม่ได้บำรุงอะไรผิวหน้าเลย เพราะว่าไม่มีแรงที่จะบำรุงผิวหน้า หลังจากนั้นก็คือผิวเราจะแห้งมาก แห้งจัดๆเลย เราก็ใช้น้ำมันตัวเนี้ยถูแล้วก็นวดหน้า ทางหน้า ตอนกลางคืนก็คือนวดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าปกติ ก็คือมันจะทำให้ ผิวเราค่อนข้างชุ่มชื่นดีขึ้นมาหน่อยนึง ต่อไปก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ ใช้ในการแต่งหน้าจริง จะเริ่มจาก ครีมรองพื้นก่อน ครีมรองพื้นที่ผ่านมาใช้ไปหลายตัวเหมือนกัน หลายตัวหลายยี่ห้อ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเรานึกถึงเรื่องสีผิวก่อนอันดับแรก เพราะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเข้ม ตัวแรกที่จะบอกก็คือตัวนี้ Naked Skin เบอร์ที่ใช้คือ 7.0 ก็ค่อนข้างพอดีกับผิวดีนะ เนื้อครีมเขาจะเหลว ไม่มีการปกปิด หรือปกปิดได้น้อย กลิ่นเขาจะ ค่อนข้าง ไม่หอมเท่าไหร่นะ แต่เรื่องของแพ็กเกจและสีแล้วอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ส่วนตัวเราชอบ ตัวต่อไปจะเป็น Make Up Forever เบอร์ 153 อันนี้สีผิวเราเป๊ะเลย บีบใส่มือแล้วก็ทาบนหน้า เนื้อครีมของเขาเนี่ยมันจะซึมเข้าผิว แล้วก็มันเป็นสีผิวเราเลย ตัวเนี้ยมันไม่ทำให้หน้าไหล ในหน้าร้อนส่วนตัวที่ใช้นะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งในหน้าหนาว ตัวนี้หมดแล้ว เหลืออยู่นิดนึงมันปั๊มไม่ค่อยออกแล้วอะ่ะ ก็คิดว่าซื้ออาจจะซื้อต่อ อาจจะซื้อต่อ สีผิวโอเค เนื้อ ครีมโอเค เรื่องของความปกปิด เขาบอกว่ามัน ปกปิดได้ระดับปานกลางถึงมาก แต่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ปกปิดเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนั้น ตัวต่อไป MAC Pro Long Wear เบอร์ NC30 อันนี้จะขาวไปสำหรับผิวตัวเอง นิดนึง แต่ว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ย ดีใช้ได้เลยนะ ใช้แต่งหน้าไปทำงานในหน้าร้อน กลางแดด ตัวนี้เอาอยู่ ส่วนตัวแล้วเอาอยู่จริงๆ เพราะว่า มันไม่ทำให้หน้าไหลเยิ้มระหว่างวัน เครื่องสำอางยังอยู่บนหน้าอยู่ ยังติดทนอยู่ แล้วมันก็ทน ได้หลายชั่วโมงอะ 6-7 ชั่วโมงเลยอะครีมเขาค่อนข้างที่จะหนาข้นไปนิดนึง อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งเท่าไหร่นัก ก็ทั้งหมดทั้งปวงแล้ว ถูกใจ ในเรื่องของความคงทน อันนี้จะเป็น MAC Studio Sculpt เบอร์ NC42 อันนี้สีผิวค่อนข้างพอดีพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าไปลองที่เคาน์เตอร์มา เนื้อครีมรองพื้นตัวนี้เป็นแบบเนื้อครีมข้น ไม่มีการไหล แบบเนื้อ liquid ปกปิด โอเค แล้วก็ณตอนนี้เราใช้เพิ่งจะใช้ตอนหน้าหนาวใช้ไป 2-3 ครั้ง ก็ มันไม่ทำให้หน้าเราแห้งอันนี้ชอบจะทำให้หน้าดูชุ่มๆเหมือนทาครีมบำรุงผิวอะ ไปก็จะเป็นครีม คอนซีลเลอร์ก็ที่แน่นอนที่ชอบอยู่ ก็จะเป็นตัว MAC Studio Finish Concealer NC35 และ NW40 ตัวนี้ก็คือปกปิดได้ดี แต่ว่า จะใช้ในเฉพาะ ส่วนที่เป็นรอย ต่างๆบนหน้า จะไม่เหมาะสำหรับลงใต้ตา เพราะว่าทดลองลงมาแล้ว แล้วมันตกล่อง ตัวนี้ Make Up Forever อันนี้ก็เหมือนกันกับตัวเนี้ยของ MAC ก็คือเนื้อครีมเขาจะค่อนข้างแห้ง ปกปิดรอยสิวเหมือนกัน ส่วนตัวที่ลงใต้ตาก็จะมีของ ตัวนี้ของคิโค มันปกปิดขั้นเทพไหม มันก็ไม่ขั้นเทพนะตัวเนี้ย แต่ว่ามันจะทำให้ ปกปิดดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ทำให้ตกร่องตรงใต้ตา แล้วก็ MAC Pro Long Wear Concealer ตัวนี้ก็เป็นเนื้อครีมแต่ไม่เหลว เห็นไหมว่ามันไม่ไหล แล้วก็ จะค่อนข้างที่จะทนทานทั้งวันเหมือนกัน เนื้อครีมก็ค่อนข้างนุ่ม ไม่ตกร่องตรงใต้ตาแน่นอน ต่อไปก็จะเป็น แป้ง ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบใช้แป้งผสมรองพื้น กะรองพื้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันจะปกปิดแล้วก็จะทำให้หน้าดูเนียนขึ้นไปอีกในการแต่ง หลายคนบอกว่าหนักหน้า แต่ส่วนตัวตั้งแต่ใช้แป้งผสมรองพื้นตลอด
ใช้มา
รวมกับเครื่องกับครีมรองพื้น ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่หนักหน้าเลยสักครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะใช้ในหน้าร้อนก็ตาม แต่ว่า สีผิว มันหา ยากมาก ก็ยังหาต่อไป ที่มีใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของ MAC ของ MAC นี่ตัวนี้ NC35 ขาว อันนี้ฝากเพื่อนซื้อมาเหมือนกัน แล้วมันขาว ก็คือเป็นการกะประมาณเอาอะแล้วก็ฝากเพื่อนซื้อ แต่ว่าเราไปลองใช้ที่เคาน์เตอร์แล้วนะ หลังจากที่ซื้อตัวนี้มาแล้วเราก็ไปทดลองใช้ที่เคาน์เตอร์ เขาก็เลือกสีมาให้ก็คือ NC 45 ทดลองแล้วก็โอเคสีผิวพอดีเลย สีผิวพอดี ก็ เลิกงามยามดีก็เดี๋ยวไปสอยมาใช้สักตัวหนึ่ง ตัวนี้ Mineral Skin Finish Natural ตัวนี้ เกือบพอดีผิว แดงไปนิดนึง แต่ก็โอเคนะ ก็สำหรับใช้ปัดปัดไป ลักษณะของการใช้แป้งผสมรองพื้นที่เราใช้อยู่เป็นประจำ แล้วคิดว่ามันไม่น่าจะทำให้หนักก็คือเราใช้แปรง ความหนักของแป้งมันก็เลยถูกลบออกไปด้วยการใช้แปรง ปัดนั่นเอง มันเนื้อแป้งมันจะบางไปนิดนึง ไม่ปกปิด คือตัวเนี้ยส่วนตัวแล้วนะยังสับสนอยู่ว่าเขาผสมรองพื้นหรือเปล่า เพราะอ่านบางเว็บบอกไม่ได้ผสมรองพื้น อ่านบางเว็บบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้น ไอเราก็งง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ใช้ปัดปัดไปนั่นแหละ แล้วก็จะมีแป้งตัวอันนี้ อันนี้ก็คือ ตอนซื้อมามันโอเค แต่นานๆไปมันแป้งมันขาว หรือหน้าเราเข้มขึ้นก็ไม่รู้ ก็ ใช้ไปงั้นอะ ซื้อมาแล้วอะ เราใช้ไม่ได้เราก็อาจจะใช้กับคนอื่นได้ก็เลยเก็บเอาไว้ไม่ได้ไปไหน ต่อไปก็จะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง ก็คือจะเป็นตัวนี้ที่ใช้ หลายตลับมากแล้วของ Chanel เบอร์ 40 ก่อนที่จะซื้อตัวนี้เราใช้แบบที่เป็นกระปุกกลมๆมาก่อน แล้วมันรู้สึกว่ามันคุมมันดี มันไม่ตกล่อง มันไม่ นู่นนี่นั่น ก็คือตัวนั้นก็คือใช้แล้ว มันไม่สะดวกไงในการพกพา ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา เพราะว่าตัวนี้มันตลับเขาค่อนข้างเล็กดีพอสมควร ก็คือพกใส่กระเป๋าตลอด ต่อไปก็จะเป็นแป้งอีกเหมือนกัน เนื้อเชียร์ ของ Chanel อีกเหมือนกัน ตัวนี้ซื้อมาทดลองใช้ คือแป้งตัวนี้เขาจะไม่มีการปกปิดนะ แต่ว่าเท่าที่ใช้เนี่ยเนื้อเขาละเอียด แล้วสีอะมันโอเคอะ สีมันโอเคอะ เห็นไหม เราจะมี2ตัวเบอร์30กับเบอร์35เอ้ยไม่ใช่เบอร์30กับเบอร์50อันนี้เบอร์30ใช้ เรียกว่าใช้ปัดทั้งหน้า เป็นแป้งปกติเลย ส่วนเบอร์50เนี่ยเราจะเอามา contour เบาๆตรงช่วงดั้งบ้างตรงช่วงแก้มตรงช่วง หัวเหม่งบ้างเขาละเอียดและที่สำคัญที่ชอบเพราะว่า หอม อันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะเพราะว่าหอม มันหอมใช้ยังไงในเมื่อแป้งไม่ปกปิดแต่ผิวเราต้องการปกปิด ส่วนตัวแล้วก็จะใช้ครีมรองพื้นที่มันปกปิดแล้วก็ ใช้แป้งอันเนี้ยปัด หน้ามันก็เนียน โอเคเรื่องแป้งจบไปจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการแต่งตา primer ที่เราใช้บ่อยใช้ประจำใช้อยู่ตัวเดียวก็คือของคิโคใช้แล้วมันไม่ไหลอ่ะเราก็ใช้ มันไปอย่างนั้น เรื่อยๆ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็คือ Urban Decay แน่นอนว่าไม่ตกล่องแล้วมันก็ทนอาจจะทนกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำ อาจจะทนกว่าของคิโคด้วยซ้ำใช้ตัวทดลองมาจนหมดแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปซื้อตัวจริงมาใช้สักทีหนึ่งและที่สำคัญเราเจอ อีกสิ่งหนึ่งที่เราใช้แทน primer มาค่อนข้าง เยอะนั่นก็คือครีมอายแชโดว์ เริ่มต้นกระปุกแรกที่ใช้ครีมอายแชโดว์เลยก็จะเป็นของ Chanel เบอร์ 82 แล้วมันไม่ตกล่องแล้วมันทนอยู่ทั้งวัน ก็จะมี2ตัวที่ซื้อมาก็คือมี2สีนะตอนนี้สี 82 กับสี 83 สามารถใช้ทาเดี่ยวๆก็ได้สามารถใช้ทาเป็นเบสก่อนที่จะลงอายแชโดว์ก็ได้ส่วนของราคาที่ถูกลงมาหน่อยก็จะเป็นของ Maybelline ทั้งหมดตอนนี้มี6สี อันนี้ก็ไม่ตกล่องเหมือนกัน เคยใช้แล้วทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาว ไม่ตกล่อง เราชอบตรงที่ว่าใช้ไปแล้วมันไม่ตกล่องไง เราถึงใช้ตัวเนี้ย แทน primer primer ก็คือแทบจะไม่ต้องใช้ แทบจะไม่ต้องซื้อเพิ่มอีกเลยก็ได้ เพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆ อีก สิ่งหนึ่งที่เป็นครีมอายแชโดว์ก็คือเป็นชนิดแท่ง อันนี้เป็นของคิโคตอนแรกอะ่ะ มันไม่ตกล่อง แต่พอใช้ไปใช้ไป อ้าว มันตกล่องซะงั้นน่ะ ก็เลย ไม่ค่อยได้จับมาใช้เท่าไหร่ จะใช้ก็ตอนที่แต่งหน้าทำลุคให้เนี่ยแหละ เพราะว่าในเมื่อเราซื้อมาแล้วหลายแท่ง แล้วมันไม่สามารถที่จะอยู่ทนได้นานทั้งวัน เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเอามาใช้แต่งทำลุคแล้วก็เช็ดออกแค่นั้น แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็เป็นของ NYX NYX ก็ซื้อมา หลายสี ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือสีขาวกับสีดำ อันนี้สำคัญส่วนตัว ค้นพบว่าตกล่องเช่นเดียวกัน ซึ่งมันไม่น่าจะตก แต่ว่ามันก็ตกล่องไปแล้วเหมือนเดิม เก็บเอาไว้ทำลุคหรืออาจจะแต่งให้คนอื่นก็ได้ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องอายแชโดว์ที่เป็นแบบฝุ่น หรือที่เป็นที่มาในรูปของ palette ต่างๆ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา เราใช้อายแชโดว์มาค่อนข้างเยอะดีพอสมควร ทั้งราคาถูกแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างแพง แต่ palette แรกที่ใช้แล้วรู้สึกว่าโดนใจจริงๆ ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ เนื้อของอายแชโดว์เขาเนี่ยมันเป็น shimmer แล้วละเอียด เวลาทาก็คือเม็ดสีของเขามันจะค่อนข้างแน่น แล้วมันก็ติดบนเปลือกตาได้ดี แล้วก็ได้ นานพอสมควรด้วยนะ มันก็เลยเป็นเหตุผล ที่เราต้องซื้อตัวต่อไปก็คือ Naked 3 เพราะว่ามันค่อนข้างโทนสีมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือจะออกชมพู แต่ตัว Naked 2 เนี่ยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าสีมันเหมือนกับตัวแรกก็เลยไม่ได้ซื้อมา เหมือนกันตัวที่ 3 ซื้อมาแล้วทดลองใช้แล้วก็คือเนื้อเขาละเอียด สีค่อนข้างชัด ไอ้ส่วนที่เป็น shimmer นี่ก็จะโอ้วิง วิงวังมาก แล้วก็ palette ต่อไปของ Urban Decay ก็จะเป็น Naked Basic ตัวนี้จะเป็นสีด้านทั้งหมด ซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบอายแชโดว์สีด้านอยู่แล้วก็เลยซื้อมา และที่สำคัญมันมีสีน้ำตาลและสีดำเนื้อ matte ที่ ส่วนตัวแล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ ก็คือ แค่นั้นของ Urban Decay และต่อไปก็จะเป็น palette ที่ราคาถูกลงมาหน่อย ก็คือ จะเป็น ยี่ห้อนี้ก็คือของ Sleek Sleek เขาจะมีเนื้อสีที่ค่อนข้างแน่น เขาจะมีเนื้อสีที่ค่อนข้างชัดมาก แต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนื้ออายแชโดว์เนี่ยจะเป็นผง เยอะมาก ส่วนตัวแล้วอ่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเราชอบตรงที่ว่าเนื้อสีเขาเห็นชัดมากกว่า ที่มีอยู่ณตอนนี้ก็คือมี 6 palette ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการแต่งหน้า ในปี 2014 นี้ palette อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างใช้บ่อย ก็จะเป็น palette ตัวนี้ก็คือจะเป็นสี อมแดงๆ สีทอง ชอบสีของเขาและอีกอย่างเป็นเนื้อ shimmer ที่ค่อนข้างละเอียดดีด้วย แล้วก็จะมาถึง palette ที่ ส่วนตัวแล้วมันไม่ค่อย ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ยังชอบอยู่ คิดว่าน่าจะเป็น ตัวนี้อันดับแรกก็คือเป็น palette แรกที่ซื้อมาแล้วไม่ค่อยถูกใจ เพราะว่า แปรงธรรมดาไม่สามารถใช้ได้ แปรงที่เป็นขนธรรมดาไม่สามารถใช้ได้ ก็คือจะใช้ได้ดีกับ แปรงที่เป็นหัวฟองน้ำ หรือใช้นิ้วในการทา แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ แบรนด์เดิมอีกเหมือนกัน เรามีสีผิวของเราเองที่ค่อนข้างเข้ม แล้วถ้าเป็นอายแชโดว์เนื้ออ่อนๆ เนื้อบางๆ เบาๆ ทาไปมันก็ไม่เห็น เราก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะขาดทุน แต่คิดว่าคนอื่นก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่ถ้าเกิดมีผิวที่ขาวกว่าเรา ก็เก็บเอาไว้ แต่งในวันที่ต้องการเบาๆ แล้วก็จะมีอีก palette หนึ่ง เราก็จะต้องใช้นิ้วหรือแปรงหัวฟองน้ำ ในการแต่งอีกเหมือนเดิม สวยแต่ว่าเนื้อสีข้างในนี่อาจจะแจ่มไม่ถูกใจเรา อาจจะแจ่มไม่ถูกใจเรา แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ ลอง พิจารณาดูแล้วกันว่า อยากจะซื้อมาทดลองไหม